นี่คือในส่วนของเวิร์ก หลังจากไปเที่ยว ตรงวนอุทยาน ท้าว โกษามาแล้ว ผมก็มาแวะที่ ชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ต้นตาลสามต้นครับ ที่ด้านบน ของอำเภอปรานบุรีครับ ที่ทะเลนี้ ฝั่ง ในด้านนี้ สวยงดงามครับ ครั้งก่อนผมไปถึง อุทยาน300 ยอดที่ฝั่งโน้นได้มองเห็นลิบๆที่ด้านใต้ของ วนอุทยาน ท้าวโกษาไป ก็อุทยาน ไป 300 ยอด ก็มีเวลามาก็ ได้ดีครับ สวยงามของทะเล กินตรงนี้นะครับ แต่คลื่นตรงจุด เช็คอินตรงนี้คลื่นน้ำแรง ดูครับคลื่นแรง นะ เป็นคลื่นน่าเกลียด เรือชาวประมงครับ มาด้านนี้ ฝั่ง มาแวะมา ก็ข้างหน้าตาครับ รู้สึกจะได้นั่งได้นานหรือเปล่าเพราะว่า เจ้าถิ่นคือพายุเริ่มจะเข้ามาแล้วครับมืดครับ ไม่รู้ว่าจะได้นั่งดูวิวชิวๆได้สัก นานสักเท่าไหร่ สวยงามของนี้ครับบริเวณ ตาลสามต้นตรงนี้ สวยงาม เช็คอินที่สวยงามของ อำเภอปรานบุรี ไม่ได้เอาขาเซลฟี่มาก็ รู้สึกจะ อาจจะมีภาพเคลื่อนไหวไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเช็คอินตรงที่ว่าไฮไลท์ของต้นตาลสามต้น ตรงหาดนี้นะครับว่าเป็นยังไง ในด้าน ตรงต้นตาลสามต้น ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองเช็คอินดูว่าต้นตาลสามต้นมันอยู่ตรงไหน แนวเลยแนวมะพร้าวนี่เป็นแนวของ ต้นตาลสามต้น ที่มันชื่อหาดนี้ น้ำขึ้นค่อนข้างแรงครับ คือจุดที่ผมพามาเช็คอินดู คือยานามของเขาต้นตาลสามต้น ที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวไปอ่านดูป้ายนะครับว่า หาดตรงนี้ชื่อหาดอะไรแน่ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ มันมีป้ายให้ เราดูอยู่นะครับว่าเป็นหาดชื่อหาดอะไร ครับตรงนี้นะครับ อ๋อนึกขึ้นได้แล้วคือ ทางเส้นนี้เป็นถนนเฉลิมพระเกียรติครับ สร้างใน โอกาสมหามงคลพระ ราชพิธีบรม ราชาภิเษกพ.ศ. 2562 ครับถนนเลียบชายหาดนเรศวรครับ ชื่อเขาเต็มคือถนนเลียบชายหาด นเรศวรนะครับถนนเส้นนี้ จะเลียบชายหาดมาจาก แถวปากปานทะลุไปถึงเขา300 ยอดเลยนะครับ ระยะทางนี่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เป็นถนนเลียบชายหาดที่ สวยงามถนนหนึ่งเลยครับ นี่เลียบชายหาดถนนเส้นนี้ครับ นี่คือ ชายหาดที่เราเข้ามาดูครับนี่คือถนน สร้าง เลียบชายหาด นเรศวรนะครับในส่วนนี้ สวยครับอันนั้นด้านโน้นเป็นไปทาง ปานครับ ล่องทางนี้ก็ไปทางเขา300 ยอดครับ ความสวยงามครับถนนเส้นนี้ติดชายทะเลเลียบชายฝั่งครับ ถนนสวยงามถนนหนึ่งเลยครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ครับคลิปการเยี่ยมชม วิวสวยๆ ถนนเลียบชายฝั่ง ถนนทะเลสวน ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ